ก่อน
ครับ
อืม
ที่เขาไปดูกันว่า turning point ของของไทยเนี่ย
อืม อ่ะ
ถ้าอิงตามอาจารย์ธีรยุทธ์ก็ต้องบอกว่าที่อาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีวิเคราะห์ไว้ก็คือหลังปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ครับ
ค่ะ
ปรากฏการณ์ที่ศาลเข้ามาเริ่มมีบทบาทเนี่ยนะฮะ ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูเนี่ยอาจจะต้องย้อนไปถึง ต้นกำเนิดเขาเรียกวันกำเนิดของของของ การทำให้ศาลเข้ามามีบทบาทในทางการเมืองเนี่ยคือผมย้อนไปถึงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าสี่เก้า นะครับ
ค่ะ
ครั้งนั้นเนี่ยพระองค์มีพระราชดำรัสอยู่สอง สององค์องค์แรกเนี่ย พระราชทานให้แก่ ผู้พิพากษาศาลฎีกาอันเนี้ยพูดว่าพระองค์ตรัสว่า
ค่ะ
นายกมเจ็ดเนี่ยไม่มีนะฮะไม่ใช่พระราชอำนาจของพระองค์
ค่ะ ค่ะ
นะอีกองค์หนึ่งเนี่ยพระราชดำรัสอีกองค์หนึ่งคือพระราชทานให้แก่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดนะครับในวันเดียวกันนะครับแต่คนละรอบนะฮะอันนี้บอกว่าให้ศาลเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องการเลือกตั้งซึ่งครั้งนั้นเนี่ยพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดบอยคอตไม่ลง
ค่ะ
นะจะจัดการปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะฮะ
อืม
สององค์ตอนนั้นถ้าเราจำกันได้เนี่ยกองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายก็เฮกันกองเชียร์ฝ่าย คุณทักษิณกองเชียร์ที่เชียร์รัฐบาลไทยรักไทยมาโดยตลอดก็บอกเห็นไหมล่ะ ในหลวงตรัสแล้วมันไม่มีเรื่องมเจ็ด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะไอ้มาร์คเรื่องเกิดฉายาให้ไอ้มาร์คมเจ็ดอะไรต่างๆก็ว่ามานะฮะ
ค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับก็บอกว่าเห็นไหมล่ะในการเลือกตั้ง ที่พรรคไทยรักไทยลงจริงๆมันไม่ใช่พรรคเดียวนะมีพรรคเล็กอีกนะแต่พรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดไม่ลงเนี่ยเห็นไหมมันไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายก็ดีใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเราตามกันดูนะครับ ศาลเนี่ยก็เริ่มออกมามันเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกคือประธานศาลทั้งสามศาลนะมาตั้งโต๊ะประชุมคุยกัน
อืม
คือประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครองสูงสุดประธานศาลรัฐธรรมนูญซึ่งปกติศาลต่างคนต่างเขาก็ต้องทำงานนี่นั่งประชุมกันแล้วแถลงข่าวบอกว่าจะพยายามตัดสินให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันเพื่อแก้ไขปัญหาของชาติในเวลานั้น
อืม
นะ <coughs> หลังจากนั้น นะครับ
เดี๋ยวขอขัดจังหวะนิดนึงอาจารย์ป๊อกไม่มีไม่เคยมีเลยในประวัติศาสตร์การเมือง
เออ ครับ ไม่มีครับโดยธรรมชาติมันมีไม่ได้
อ
ไทยสมัยใหม่ไม่
โดย
ืม
เคยปรากฏสิ่งนี้เกิดขึ้นค่ะ
ครับและโดยหลักการเนี่ยมันทำไม่ได้ด้วยคือ ศาลทั้งสามศาลมาตัดมันคุยกันแล้วบอกจะตัดสินไปในทางเดียวกันนี่มันไม่อิสระแล้วถูกไหมฮะแบบเนี้ย
อืม อืม
แต่อันนี้ก็ชัดเจนว่าศาลตั้งใจให้เห็นเลยว่าทำตามกระแสพระราชดำรัส
ครับ
ก็เลยมีการบอกว่าในเมื่อจำได้เลยว่าในหลวงมีกระแสพระราชดำรัสประมาณว่าในเมื่อตอนนี้ระบบบริหารก็ใช้ไม่ได้แล้วนิติบัญญัติก็ไม่ได้แล้วเหลือเพียงตุลาการอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยกลาย
ครับ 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 ใช่ใช่ ตุลาการที่จะมาช่วยได้
อืม
เป็น หมุดหมายหลักชัยของตุลาการภิวัตน์ว่าจะต้องมา
ครับ ครับก็ออกมาประธานศาลทั้งสามศาลก็มานั่งหารือประชุมแล้วก็แถลงข่าวหลังจากนั้นเนี่ยนะครับตอนนั้นอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลท่านเป็นเลขาธิการศาลฎีกานะครับตำแหน่งตอนนั้นท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเนี่ยนะครับตอนนี้ศาลอยากจะเข้าไปมีตอนนั้นมันมีกระแสเรียกร้องว่าศาลต้องเข้ามาจัดการเลือกตั้งท่านก็บอกว่าศาลเข้ามาจัดการเลือกตั้งไม่ได้เพราะกกตยังอยู่
อืม
กกตชุดนั้นคือชุดพลตำรวจเอกวัฒนาเพิ่มลาภเป็นประธาน
ที่ติดคุกไปนะ
อืมค่ะ
นะฮะ
คะค่ะ
ก็บอกว่าเนี่ยต้องให้กกตลาออกไปก่อนศาลถึงจะเข้ามามีบทบาทในการสรรหากกตชุดใหม่อะไรเข้ามาได้นะครับและอีกท่านหนึ่งคือคุณวิรัชชินวินิจกุลซึ่งตอนนั้นเป็นเลขาธิการประธาน
อืม
เลขานุการศาลฎีกานะครับอาจารย์จรัญเป็นเลขาธิการประธานศาลฎีกาท่านโทษนะ คุณวิรัชชินวินิจกุลก็พูดให้สัมภาษณ์เหมือนกันไปเช็คข่าวย้อนหลังได้เลยนะฮะให้สัมภาษณ์เหมือนกันก็บอกว่าเนี่ยขอร้องให้กกตอะไรออกไปนะฮะ
อืม
และประโยคสุดท้ายท่านทิ้งท้ายไว้ว่าให้จับตาคดีสำคัญให้ดี
ค่ะ
อืม
ที่กกตกำลังโดนศาลกำลังจะพิพากษาอยู่ซึ่งคดีนั้นเนี่ยต่อมานะครับอีกไม่กี่สัปดาห์ไม่กี่วันศาลอาญาก็พิพากษาให้ กกตทั้งสามท่านคือพลตำรวจเอกวัฒนาเพิ่มลาภคุณวีรชัยแนวบุญเนียนนะคุณปริญญานาคฉัตรีสาเหตุที่เหลือสามคนเพราะว่า มันมีห้าคนใช่ไหมอีกท่านหนึ่งตายไปก่อนเสียชีวิต อีกท่านหนึ่งคือพลเอกจารุพัฒน์เรืองสุวรรณหลังจากได้ยิน คำเตือนของศาลต่างๆท่านก็ลาออก
อืม
แต่อีกสามท่านท่านไม่ลาออก
อืม
สามท่านเขายืนยันว่าหน้าที่ของกกตคือต้องจัดการเลือกตั้งอีกสักอีก
อืม
อืม
ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
จัดการเลือกตั้งครั้งเนี้ยที่มันคากันอยู่ไม่เสร็จให้มันสมบูรณ์ซะ
อืม
นะฮะก็ไม่ออกศาลอาญาก็พิพากษาซึ่งศาลอาญาพิพากษาได้เพราะว่าคุณถาวรเสนเนียมนะครับไปเป็นคนไปฟ้องที่ศาลอาญาโดยตรงปกติเวลาศาลอาญาไทยเนี่ยนะครับก็คือจะต้องผ่านตำรวจอัยการใช่ไหมฮะแต่กฎหมายอาญาของไทยเปิดช่องให้บุคคลทั่วๆไปอย่างพวกเราเนี่ยก็ไปฟ้องศาลอาญาได้โดยตรงแต่ว่าต้องเป็นผู้เสียหายนะฮะศาลชั้นต้นก็บอกเอาคุณถาวรเป็นผู้เสียหายนะฮะแล้วก็พิพากษาจำคุกนะครับพลตำรวจเอกวัฒนาคุณวีรชัยแนวบุญเนียนคุณปริญญานาคฉัตรีสี่ปี
อืม
ปกติเวลาจำคุกเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆระดับสูงเนี่ยมันก็จะแนวที่ผ่านมาคือจะบอกว่าอะไรครับรอลงอาญา
ค่ะ
อืม
เพราะไม่เคยทำความผิดมาก่อนมีความดีความชอบอะไรต่างๆ
อืม
อืม
แต่ครั้งนี้ไม่รอลงอาญา ผลของการไม่รอลงอาญาคือก็ต้องไปติดคุกจริง
อืม
ไปติดคุกจริงแล้วก็ไม่ให้ประกันเอ่อไม่ไม่ปล่อยตัวชั่วคราวไม่ให้ประกันตัวว่างั้นเถอะนั่นเท่ากับว่ากลายเป็นไปติดคุกจริงๆไปติดคุกจริงก็เท่ากับขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญก็ต้องพ้นไปจากตำแหน่งโดยผลของรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
กกตก็พ้นไปจากตำแหน่งหมด หลังจากนั้นศาลก็เข้ามาสรรหากกตชุดใหม่นะครับก็ได้กกตซึ่งเป็นชุดคุณสดศรีเนี่ย
ค่ะ
นะเข้ามาห้าท่านต้องมีอดีตผู้พิพากษาสี่คนอัยการอีกท่านหนึ่งเป็นห้าคนก็เปิดกกตชุดใหม่นะฮะ คดีคุณวาสนาเนี่ยสนใจพอศาลอุทธรณ์ก็ยังยืนตามพอไปถึงศาลฎีกาซึ่งเพิ่งตัดสินเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองนะตั้งหลายปีนะฮะแล้วไม่ผมไม่รู้จะคอมเพนเซตเขายังไงอ่ะ
อืม
ก็คือ สุดท้ายศาลฎีกายกฟ้องครับบอกว่าคุณถาวรเสนเนียมไม่ใช่ผู้เสียหายในคดีนี้
ค่ะ
เนี่ยค่ะกำลังจะย้อนกลับไปดูว่าตอนนั้นน่ะที่ที่ทำไมบอกว่าคุณถาวรเสนเนียมเป็นผู้เสียหายอ่ะค่ะ
นะ ใช่ เพราะว่าเป็นผู้คือจริงๆเนี่ยโดยหลักตอนนั้นก็ไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์กันแบบตรงไปตรงมานะจริงๆเนี่ย
ค่ะ
คุณถาวรจะเป็นผู้เสียหายได้ไงครับหนึ่งเขาไปฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดคุณถาวรไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนั้น
อืม
อืม
คุณบอยคอตนะฮะหรือต่อให้ลงสมัครหรือต่อให้เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยผมก็ว่าไม่มันความเสียหายมันไปไม่ถึง
อืม อืม
ไปไม่ถึงอ่ะคุณเป็นคนคนเดียวมาฟ้องบอกว่ากกตทั้งหมดจัดการเลือกตั้งไม่ชอบผิดหนึ่งห้าเจ็ดนะ
เรื่องของเรื่องก็คือแค่ต้องการให้กกตเข้าคุกเพื่อให้พ้นจากตำแหน่งเพื่อให้ต้องมาเรียกว่าเริ่มเกมใหม่
เราอันนี้ก็สุดแท้แต่ว่าเราจะมองกันยังไงแต่ว่าผลผลของการพิพากษา
เดี๋ยวหนึ่งห้าเจ็ดนี่คือละเลยการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแต่ผลของคดีนั้นเนี่ยก็ส่งผลให้ต้องเปลี่ยนกกต
อืม
ค่ะ
นะฮะ